สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมดานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่คือรายการ Forex Racing ครับประจำภาคเช้านะครับของวันอังคารที่ 26 ตุลาคม 2564 นะครับตอนนี้เวลาประมาณ 9:38 น.นะครับ เช้านี้นะครับมีการบ้านมาฝาก1คู่เงินนะครับให้เพื่อนๆได้ไปฝึกหาจุดเข้ากันนะครับเป็นคู่ของ CHFJPY ใน Time Frame Day นะครับ เราจะดูในชุดปัจจุบันนี้นะครับ ผมนับการสวิงราคาแบบนี้นะครับมีการขึ้นพักทะลุพักทะลุแบบนี้นะครับแล้วก็พัก ทะลุ แบบนี้นะฮะแล้ว เขามีการกลับตัว2รอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ High Low ก่อนหน้าของเขาคือบริเวณนี้นะครับ HL เนี่ยจะใช้เป็นจุด Hedging นะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 123.290 นะครับประมาณนี้นะครับเป็นตัวเลขกลมๆนะฮะ แล้วโซนที่ผมรับความเสี่ยงได้ก็จะอยู่ในบริเวณนี้นะครับที่เป็นกรอบราคานี้นะฮะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ500จุดนะครับถ้าใน1ชั่วโมงมีการกลับตัว ของราคา ในโซนนี้ในกรอบราคานี้ผมถึงจะวางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไป นะครับ เพราะว่าโดยภาพรวมทั้งหมดนะชุดปัจจุบันของเขาเนี่ยแนวโน้มขาขึ้นยัง แข็งแรงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะที่ย่อมาชุดนี้ก็จะมองว่าเป็นการ ย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ ต่อไปเราเข้ามาหาจุดเข้าใน1ชั่วโมงกันว่าจะมีจังหวะให้เราได้เข้าออเดอร์กันหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับเราเข้ามาดูใน1ชั่วโมงทีนี้ ใน1ชั่วโมงนะครับ ราคานะครับ RSI เราจะเล่นหน้า buy เนี่ย RSI มี oversold หรือยัง ยังไม่มีเลยนะครับยังไม่มีเลยเพราะฉะนั้นนะครับแผนของวันนี้นะเราจะรอจังหวะที่ ให้ราคา ร่วงลงมาอีกนิดนึงก่อนแล้วก็ RSI เนี่ยก็ต้อง oversold ด้วยนะครับ เมื่อ RSI oversold เสร็จนะครับแล้วต้องมีการกลับตัวของราคาขึ้นพักทะลุแบบนี้ นะครับ แล้วจังหวะที่ย่อ ลงมาเราถึงจะวางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไปนะครับ TP ก็เอาไว้แนวต้านเดิมใน time frame 1ชั่วโมงนะครับหรือว่า100ถึง200จุดกรณีที่ออก1ล็อตนะครับ จุด hedging จะอยู่บริเวณนี้นะครับ 123.290 นะครับประมาณนี้ ตั้งห่างจากปลายไส้ของ high low ก่อนหน้าของเขานะครับ โอเคแผนคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ CHFJPY แล้วก็อย่าลืมการกลับตัวของราคามี2แบบนะครับแบบที่2ก็คือมีการขึ้นพักทะลุ2รอบ แบบนี้ นะครับแล้วจังหวะที่ย่อค่อยวางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไปนะครับ แล้วการกลับตัวของราคาเนี่ยถ้าเขากลับตัวอยู่โซนบนนอกกรอบแบบนี้ ต้องไปคำนวณ MM ให้ดีนะครับว่ารับความเสี่ยงได้ไหมถ้ารับความเสี่ยงได้แล้วถ้ามันเข้ากับหลักในการหาจุดเข้าของเราก็วางแผนออเดอร์ buy ขึ้นไปได้นะครับแต่ต้องคำนวณ MM ให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะออกออเดอร์ทุกครั้งนะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาทะลุโซนลงมาทะลุจุด hedging ลงมาแล้วมากลับตัวด้านล่าง จุดนี้เราจะไม่เข้าออเดอร์นะครับ โอเค แผนคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ CHFJPY สำหรับเช้านี้ ก็ลองไปวางแผนไปฝึกเข้าหน้าเทรดกันดูนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาอัปเดตอีกรอบว่ากราฟเขาจะไปในทิศทางไหนสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ